ทำไมคนจีนในประเทศไทยถึงรวยเร็วแต่คนไทยเจ้าของประเทศถจนอยู่เหมือนเดิมเจ้าสัวพันล้านก่อนตายได้ทิ้งมรดกหลายพันล้านให้กับลูกชายพร้อมกับทิ้งจดหมายสั่งเสียให้ลูกทาตามความลับของความร่ํารวยสามข้อ 1. ไปทํางานอย่าโดนแดด 2. กินอาหารให้อร่อย3กลับบ้านดึกๆเมื่อลูกชายทําตาม2ปีต่อมาสมบัติหลายพันล้านก็หายเกลี้ยงเขาจุดทูบต่อว่าเตี่ยของเขาเพราะคําสอนของเตีย่ยทําให้เขาหมดตัวเจ้าสัวรีบเข้าฝันลูกชายแล้วบอก ว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้ว1ไปทํางานอย่าโดนแดดหมายถึงพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นต้องไปก่อนพนักงานเขาจะได้เอาเราเป็นแบบอย่างลูกน้องจะทําตามแบบเราไม่ใช่ตามแบบที่เราสั่ง 2. กินอาหารให้อร่อยหมายถึงไม่หิวอยากกินเพราะหิวแล้วกินอะไรก็อร่อยไม่ใช่ให้ไปกินหูฉลามกินอาหารโรงแรมทุกวันแบบนี้ก็หมดตัวกันพอดี3กลกับบ้านดึกๆหมายถึงรอพนักงานกลับหมดแล้วค่อยปิดร้านไม่ใช่ออกไปกินเหล้าไปเที่ยวทุกวันทําแบบนี้จะไม่มีแรงไปทํางาน